ที่ออฟฟิศทำไมเกียวทำตัวแปลกๆอ่ะ เป็นอะไรหรือเปล่า
นี่นาวไม่รู้เรื่องกฎของพี่วริศเหรอ
กฎอะไรอ่ะนาวไม่รู้หรอก นาวไม่ได้สนใจด้วย ก่อนหน้านั้นอ่ะ นาวทำงานให้ตัวเองยุ่งมากเลย เพราะว่าไม่งั้นถ้านาวว่างนาวจะยิ่งคิดถึงเกียว นาวทำงานหนักมากเลยนะก่อนนาวจะได้เป็นหัวหน้าโปรเจกต์แบบเนี้ย
เหนื่อยใช่ไหม เกียวขอโทษนะ
ขอโทษทำไมคะ นาวไม่ได้โกรธเกียวซะหน่อย แล้วนี่จะบอกได้หรือยังว่าทำไมถึงต้องทำตัวเหมือนไม่อยากให้คนรู้ว่าเราเป็นแฟนกันด้วย แล้วกฎของพี่วลิตคืออะไร ที่จริงแล้วพี่วลิตเขาเป็น
ไม่มีอะไรหรอก เกียวก็แค่ อยากพิสูจน์ตัวเองให้คนอื่นเห็น ว่าเกียวเข้าทำงานที่นี่ด้วยความสามารถ ไม่ใช่เพราะว่า แฟนเกียวเป็นหัวหน้างาน เกียวไม่อยากให้คนอื่นมองนาวไม่ดี
แต่นาวอยากให้คนรู้นี่ว่าเกียวเป็นแฟนนาวอะ ถ้าตอนนาวไม่อยู่ออฟฟิศแล้วมีคนมาจีบเกียวทำยังไง หืม
เกียวควรจะกลัวมากกว่าไหม เพราะว่าดูเหมือนแฟนเกียวจะเป็นคนฮอต เป็นเจ้าตัวแสบของบริษัท
ฮอต แบบไหนนะที่เรียกว่าฮอต
นาวบอกว่านาวหิวไม่ใช่เหรอ ไปกินข้าวกัน
ใช่ นาวหิว นาวขอกินเกี๊ยวได้ไหมคะ?